สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ที่พี่เขา ฝากให้มาขายนะครับ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งเป็ดแต่งอะไรใหม่หมดนะครับ รุ่น Yamaha เอฟ จี ห้าแปดศูนย์ นะครับ ป้ายเขียวนะครับ Japan ครับ ก็ผลิตยุค หนึ่งเก้าเจ็ดกว่าแล้ว ครับ ก็อายุ ห้าสิบ กว่าปีนะครับ ก็สภาพก็ถือว่า ผ่านการใช้งานมาก็พอสมควรนะครับ ครับเป็ดแต่งใหม่นะครับ fingerboard ก็มีรอยเล็กน้อย <coughs> ลูกบิดเดิมนะครับ ใช้ได้ดีทุกตัวแน่น คอก็มีรอยหน่อยหนึ่งนะครับ ดูรูปประกอบนะครับ ไม่มีฝ้านะครับ โครงสร้างถือว่ายังโอเคอยู่ทุกอย่างครับ ครับ ตัวนี้ตำหนิก็จะมีที่ไม้หน้านะครับ ไม้หน้าก็มีรอย ขีดข่วนนะครับ รอยขนแมวรอยขีดข่วน รอยกระแทกเล็กน้อยๆนะครับ แล้วก็ ตรงพิกาดนะครับ พิกาดในเจ้าของเดิมก็ เปลี่ยนเป็นพิกาดอันใหญ่นะครับ คล้ายๆของกิวนะ ก็จะมีเห็นรอยอยู่ ก็เปลี่ยนมา เห็นรอยขนาดนี้นี่ก็ ผมว่าไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นของเดิมมานะครับ ก็จะเห็นรอยพวกนี้ นะครับ ครับ เหล็กคอขันง่ายปกตินะครับ ก็ถือว่า เสียงก็ถือว่าดีนะครับ touching สองจุดหนึ่ง นะครับ ลงสาย olympia เบอร์สิบเอ็ด ครับ ตัวนี้เป็น top back solid นะครับ ไม้หน้าก็เป็น Solid Spruce นะครับ ไม้หลัง ก็จะเป็น jacaranda นะครับ เป็นไม้แท้ ส่วนไม้ข้างก็จะเป็น jacaranda เป็นลามิเนตนะครับ ก็ ไม้ข้างกับไม้หลังรอยถือว่า น้อยมากนะครับ คือก็เก็บดีถือว่าเก็บดีใช้ได้เลย แต่ว่า ไม้หน้าก็มีรอยจากการใช้งานเหมือนที่บอกนะครับ เสียงก็ถือมามาดีนะครับ ตัวนี้ก็มีเคสของ Yamaha นะครับ แล้วก็ พี่ก็ติดภาคไฟฟ้าไปด้วยนะครับ ภาคไฟฟ้าก็จะเป็นของ K&K นะครับ ดูรูป ครับ เอ่อ Made in ยู เอส เอ นะครับ ยู เอส เอ ก็ตัวนี้ราคา แปดพันกว่าบาทนะครับ ครับตัวนี้ ครับ ก็เดี๋ยวฟัง ฟังได้เทนสายหกครับ นี่ลงสาย olympia เบอร์สิบเอ็ดนะครับ สายห้า สายสี่ สายสาม สายสอง สายหนึ่ง ครับ sustain นิ่งแล้วก็ยาวนะครับ เสียงสะอาดครับ เบียดก็มาดีครับ ฟังคีย์คอร์ด ครับ สนใจก็มาลองเสียงได้ครับร้านโฟล์คมิวสิคสัตหีบนะครับ ก็ตัวนี้ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ รวมส่งนะครับ ก็ได้เคสของ Yamaha ตามรูปนะครับ แล้วก็ ปลั๊กไฟฟ้านะครับ ครับก็มาลองเสียงนะครับที่ร้านโฟล์คมิวสิคสัตหีบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ